วันนี้จะพาไปการล่องเรือคายักกันนะครับผมนี่ที่ วังเวียงสปป.ลาวนะครับเรามาเพื่อนร่วมทริปคนละประมาณ 70,000 กีบ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำซองนะครับที่วังเวียงสปป.ลาวครับผมเราจะไปล่องเรือคายักกันบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับตกที่คนละประมาณ 70,000 กีบนะครับผมไปดูกันครับ เจอน้องหมาด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมคนเยอะมากนะฮะเรามากับ เที่ยวเหมานะฮะ คนละประมาณ 70,000 กีบ นี่น้องแพรกุ๊กกิ้งครับผม
หน้ามารับไม่พาย
นี่มาแล้วนะครับผม ไม้พาย ตอนนี้เราก็มานั่งที่บนเรือคายัคแล้วนะครับกับน้องแอนกุ๊กกิ้งครับผม นี่ ในภาพสวยๆเลยนะฮะ
ไปลง
นี่เราก็มาล่องเรือกันนะครับเรือคายัค บรรยากาศรอบๆนะครับผมนี่เป็นภูเขาสวยงาม วังเวียงนะครับผม มาฮอดวังเวียงแล้วสวยงามมากครับผม สวยงามมากอันนั้นไกด์ของเรานะครับไม่ใช่มาคนเดียวเนาะ มีเพื่อนมาด้วยตั้งหลังโน่นนะครับผมแต่ว่าเรามีแค่ทริปเดียวก็คือล่องเรือคายัคเราก็เลย ออกมาก่อนเพราะว่าเราจบทริปก่อนคนแรกแล้วก็เราจะไปเที่ยวในเมืองต่อที่วังเวียง <laughs> ผมแบบเมื่อกี้มาพานสีน้ำเงินแบบไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะแต่ว่าน้ำเชี่ยวมาก พอสู้อยู่นี่เพื่อนมาข้างหลังแล้วครับผม สนุกเหมือนกันนะกับบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ
ดีมากเลยครับ
นี่ให้ชมบรรยากาศ ผมจับดีๆก่อนนะอันตรายหน่อยกับมือถือ นะครับคุกกิ้งครับนี่สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ นะคือที่ใจซอยสวยงาม
ครับนี่ อันนี้จุดน้ำแรงนิดนึงนะครับแต่ถ่ายรูปได้อยู่
ครับ
นี่มีไกด์เพื่อนร่วมทางด้วยสนุกสนานมากครับ
แม็กนี่ครับ
โอเค นี่
มาแล้วเหรอ
ครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมสำหรับการล่องเรือคายัคนะครับผม
มา
สุดยอดมาก
ขึ้นที่โรงแรมพอดีเลย
ขึ้นโรงแรมพอดีเลยนะครับที่ River View <laughs> สุดยอดมาก นี่โอเคสนุกมากเป็นไงบ้างครับน้องแฮ
สนุกมากครับก็สะดวกดีครับค่าพักที่โรงแรมที่นี่เนาะขึ้นมาขึ้นที่กรุ๊ปทัวร์
ลาน ข้างหน้านี้
ลานทัวร์ตรงนี้นะครับขึ้นเขาก็จะพาขึ้นเรือไปตรงไกลๆมากเลยครับแล้วก็ล่องเรือมา จอดเรือที่โรงแรมพอดีเลย
ใช้เวลาไม่นานเนาะ
สุดยอดเลย
ไม่นานแป๊บเดียวเองมาถึงแล้ว <laughs> โอเค
อ๋อไกลไปต่อ
สนุกนะ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับฝากของผมใหม่สงกรานต์Mainy Channel นะครับผมแล้วก็คอยติดตามทริปกันด้วยที่เรามาเที่ยวสปป.ลาวนะครับผมไปถึงหลวงพระบางวังเวียงแล้วก็เวียงจันทน์นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งชิวๆครับผมที่สายน้ำแม่น้ำซองนะครับที่ วังเวียงนะครับผมเมืองวังเวียงที่ ประเทศลาวนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยครับ สบายๆครับผม เก็บบรรยากาศมาฝากกันที่วังเวียงนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่วังเวียงแล้วนะครับผม สวยๆนะฮะ นี่ก็เป็นโรงแรมที่ผมพักนะครับก็จะมีวิวแบบนี้ สวยงามมาก นี่ ประมาณนี้ครับผม